ทดสอบทดสอบสวัสดีครับผม วันนี้ผมมาทดสอบนะครับดู ข้าวนาปรังครับข้าวนาปรัง ที่นี่อำเภอนางรองครับจังหวัดบุรีรัมย์ ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวของจัสมินนะครับข้าวจัสมินนาปรัง ทดลองทำปีแรกครับ ก็เลยอยาก ลองผิดลองถูกก็มี ก็มีผิดพลาดกันเยอะครับผิดพลาดหลายอย่างอยู่ เรื่องรถไถเรื่อง การเปิดน้ำ เรื่องการควบคุมน้ำ แต่ นกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่อุปสรรคแต่แต่ตอนที่ ออกรวงข้าวแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมทำครั้งแรก ทำหาข้อผิดพลาดดู อันนี้ผมสูบน้ำใส่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ยี่สิบสาม มกราคมแล้วก็ หว่าน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สูบน้ำสามวัน แล้วก็ ปั่น ยี่สิบหก หว่านยี่สิบเจ็ด จนถึงวันนี้นะครับ ก็ออกมาก็ ออกมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นที่พอใจนะครับเพราะว่าทำครั้งแรกก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับ ปีต่อไปก็ปรับปรุงใหม่ ก็คือจะ ใช้เป็นการปั่นให้ดี เพราะว่าปีนี้ ทำผิดพลาดแล้ว เปิดน้ำใส่ก่อน พอตอนเราไถปุ๊บรถไถมันไปไม่รอดไปไม่ได้มันตกหลุม ช่วงที่ผิดพลาดก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เยอะก็ก็เกิดเหมือนกันแต่ห่างๆหน่อยนึง แต่บางทีอาจจะเป็นกับข้าวเพราะว่าข้าวผมไม่ได้คัดเมล็ด บางทีอาจจะเป็นกับข้าวช่วงที่ข้าวเม็ดเล็กมันมันไม่งอก มันเป็นในหลายสาเหตุ พันธุ์ข้าวจัดมินก็หา แลกกับเพื่อนนะครับเอาข้าวมะลิ เอาข้าวมะลิ นาปีไปแลกกับจัดมินนาปังกับเพื่อน อันนี้ทดสอบปีแรกครับ ก็ขึ้นประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณ ก็ประมาณ สูงประมาณนี้ครับ ป่านตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดทั้งหมดทดลองทำสี่ไร่นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ ก็งอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่พอใจอยู่ครับ ถ้า เทคนิคต่างๆที่เราเก็บสะสมประสบการณ์แล้วก็ ทดลองทำปีหน้า รุ่นต่อๆไปอาจจะดีกว่านี้ อันนี้ผมถ่ายมาให้ทดลองดูกันก่อนวิเคราะห์กันช่วยกัน ใครมีประสบการณ์ดีๆแบ่งปันกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ